ก็สวัสดีครับ วันนี้จะเปิดการ์ดฟุตบอลเหมือนเดิมครับ นี่นะครับ จะได้ลายเซ็นไหมเนาะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ โอ้ลายเซ็นโดยราน ฝากกดไลค์กดกดแชร์ด้วยครับกดติดตามด้วยนะครับ เอาละครับยังไงครับ นี่นะครับ วันออกบันมาหน่อยเถอะ นี่นะครับ เจอเจอเจอ แพ็กมาดริดครับ โอ้ย นะครับ ผมยังไม่เคยได้ใบรันเลยนะครับ ลิกามาวิก้าวะ เฮ้ย อาร์ซี เล็กซ์เดอร์อาโน เฮ้ย อาร์ซี อาร์ซีออกเลยว่ะ ผมยังไม่เคยได้เปิดได้ลายเซ็นเลยครับเนี่ย ดูเอ้ย แล้วมาดริด ไปดิ โอ้ย มาเย็นนะครับ ฮาแลนด์กับเดอะบอยครับ โมริ การ์ดสวยๆเยอะอยู่นะครับ รันไหมไม่รันด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่อง ยูทูบ ของผมด้วยครับ ผมเป็นแฟนบาร์ซ่าครับ แต่ ได้มาดริดมาโคตรเยอะเลยครับ ดอร์ทมูลด์ ซอนเฮนมิน รามอส คิเลียน เอ็มบัปเป้ เฮ้ยหนาหนาว่ะ การลายเซ็นใบแรกของชีวิตมีไหมเนาะชีวิตเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่ วีซีอุส บูโน่ นี่การ์ดดิบัฟด้วย เอาเว้ย อาซี สปอร์ตลิงดิบบอน สองสองสุดท้ายนะครับ การรันยังไม่ออกเลยครับ เฮ้ย เมสันเมาส์ วันนี้ใบสุดท้ายแล้ว กล่องสุดท้ายแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยววับด้วย เฮ้ย เนย์มาร์ อืม ช็อตมีรอยเฉยครับ อืม ฮาแลนด์ฮาแลนด์เดอะบอย โอ้จะมีตำหนิตรงนี้ครับโอ้โห จะมีตำหนิตรงนี้ครับอือหือ อือหือ มีตำหนิด้วยครับโอ้โห นี่ครับตำหนิ การ์ดเปิดมุมมันเปิดนะครับ อืมครับ ได้ก็แค่นี้นะครับ ไม่มีการ์ดรันเลยครับ นี่ครับใครชอบก็จัดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ